เรื่องเล่าขานนิทานไทย ตนบาปแห่งเขาเขียว เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่อง เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่ง มิได้มีอยู่จริง และไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล สถานที่ หรือองค์กรใดๆ ปลายแผ่นดินที่ความเจริญยังเดินทางไปไม่ถึง ณ คุ้มบางสะพาน ชายป่าอาถรรพ์ที่เรื่องเล่าขานถูกส่งต่อกันด้วยลมปากมากกว่าตัวหนังสือ ยังมีชายหนุ่มสามเกลอที่เติบโตมาด้วยกัน จนกระดูกคนละท่อนแทบจะหลอมเป็นเส้นเดียวกัน หนึ่งคือ ไอ้เสือ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันร้ายกาจปานใด ไอ้เสือเป็นคนตัวใหญ่ ใจถึง แต่ตีนหนัก มือไว สมองมันแล่นไวในเรื่องหาเงินทางลัดและความฉิบหายของคนอื่น ดวงตาของมันคมกล้าเหมือนเหยี่ยว มองปราดเดียวก็รู้ว่าใครมีของดี ใครซ่อนเงินไว้ตรงไหน มันเป็นกำพร้า พ่อแม่ตายด้วยไข้ป่าตั้งแต่ยังเด็ก โตมาได้เพราะหลวงตาวัดท้ายบ้านเมตตา แต่พอโตเป็นหนุ่ม มันก็ไม่เคยจำบุญคุณใครนอกจากตัวเอง สองคือ ไอ้เดช ไอ้หมอนี่เป็นลูกคู่ชั้นดีของไอ้เสือ มันไม่มีพิษสงอะไรนักหนา แต่ปากมันไวเท่าความคิด ชอบพูดจาหยอกล้อยั่วโมโหคนไปทั่ว เป็นคนไม่เอาแก่นสารอะไรกับชีวิต ขอแค่มีเหล้าขาวเคล้าการพนันเล็กๆน้อยๆ ก็มีความสุขแล้ว ที่บ้านมันมีเมียกับลูกเล็กๆหนึ่งคน แต่ความรับผิดชอบของมันเบาหวิวยิ่งกว่าปุ๋ยนุ่น และสุดท้ายคือไอ้ทิน ในกลุ่มสามคน ทินดูจะเป็นคนปกติที่สุด มันเป็นคนเงียบๆ ขี้กลัว ไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใคร พ่อมันเป็นสัปเหร่อเก่าแก่ของหมู่บ้าน ทินจึงโตมากับเรื่องผีสางนางไม้ เรื่องเวรกรรม บาปบุญ มันเชื่อเรื่องพวกนี้เข้ากระดูกดำ แต่เพราะความเป็นเพื่อนที่คบกันมาแต่เล็กแต่น้อย ทำให้มันไม่อาจสลัดตัวออกจากไอ้เสือกับไอ้เดชได้ เย็นวันหนึ่ง หลังกลับจากช่วยงานในนาจนเหงื่อท่วมตัว ทั้งสามก็นั่งล้อมวงอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนเรือนของไอ้เดชตามเคย มีเพียงตะเกียงน้ำมันก๊าซดวงเดียวที่ให้แสงสว่างริบหรี่ กับเหล้าขาวอีกหนึ่งแบนที่พร่องไปเกือบครึ่ง
เฮ้ย เหนื่อยชิบหาย ไถนาทั้งวัน ได้เบี้ยมานิดเดียว ไม่พอยาไส้ แม่งเอ้ย
ไอ้เสือบ่นพลาง กระดกเหล้าเข้าปากเสียงดัง อึกใหญ่
เออนะ มึงก็บ่นไปเรื่อย อย่างน้อยก็ได้ข้าวกินวะ ไม่ต้องอดตายเหมือนหมาข้างถนน
กูไม่ได้อยากแค่มีข้าวกินโว้ยไอเดช กูอยากมีเงิน อยากสบาย ดูไอ้เฒ่าแก่ในตลาดสิ ไม่เห็นมันต้องทำนาสักแอะ แต่นั่นนับเงินสบายใจเฉิบ
ของแบบนี้มันวาสนาคนว่ะเสือ ทำมาหากินสุจริตดีที่สุดแล้ว
ไอ้เสือหันขวับมามองหน้าไอ้ทิน ดวงตาคมกล้าวาวโรดในความมืด
สุจริต พ่อมึงสิ รอให้เทวดามาโปรดหรือไงวะทิน ป่านนั้นกูคงแก่ตายคาคันไถพอดี
วงสนทนาเงียบไปอึดใจใหญ่ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม ก่อนที่ไอ้เสือจะแสยะยิ้มที่มุมปาก
กูมีแผน
แผนเชี่ยอะไรของมึงวะ
พวกมึงเคยได้ยินเรื่องเทวาลัยร้างท้ายป่าเขาเขียวไหม
แค่ได้ยินชื่อนี้ ไอ้ทินก็หน้าซีดเผือด
อย่าบอกนะว่า มึงจะ
ใช่ ตาสังแกเคยเล่าให้กูฟังตอนเมา แกบอกว่าข้างในเทวาลัยนั่นน่ะ มีตรีศูลของปู่เจ้าเขาเขียวอยู่ เป็นทองเหลืองเก่าคร่ำ แต่ถ้าเอาไปขายในเมืองคงได้เงินมาตั้งตัวสบายสบาย
มึงบ้าไปแล้วเหรอไอ้เสือ ที่นั่นมันที่เจ้าที่เจ้าทางนะว้อย ใครเข้าไปลบหลู่ไม่มีใครได้กลับออกมาดีๆสักคน พ่อกูเคยเล่าว่า สมัยหนุ่มๆ มีคนลองดีเข้าไป ขากลับออกมาเป็นบ้าเสียสติ วิ่งแก้ผ้าไปทั่วหมู่บ้านเลยนะมึง
ฮ่าฮ่าฮ่าจริงดิวะทิน น่าสนุกดีออก
สนุกกับผีสิไอเดช มึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันหรือไงวะ
กรรมเหรอ กูไม่เคยเห็นมันมีตัวตน ถ้าแม่งมันมีจริง ป่านนี้พวกคนรวยที่โกงคนจน คงชิบหายวายวอดกันไปหมดแล้ว นี่มันยุคไหนแล้ววะ ยังจะมางมงายอีก กูถามคำเดียว พวกมึงจะไปกับกูไหม ได้เงินมาแบ่งสามเท่าๆกัน
ไอ้เดชลังเลเล็กน้อย แต่พอคิดถึงเงิน มันก็พยักหน้าหงึกหงึก
เออ เอาก็เอาวะ ลองดูสักตั้ง
ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่ไอ้ทิน มันหน้าซีด ตัวสั่น ปากคอสั่นไปหมด ในใจมันร้องตะโกนว่าอย่าไป แต่ปากมันกลับหนักอึ้งเหมือนมีหินถ่วง สุดท้ายมันก็พยักหน้าอย่างอ่อนแรง เพียงเพราะไม่อยากเสียเพื่อน และลึกๆก็แอบหวังในเงินก้อนนั้นอยู่เหมือนกัน สามวันต่อมา ในคืนเดือนมืด ทั้งสามก็แอบย่องออกจากบ้าน พร้อมด้วยจอบเสียมและตะเกียงคนละดวง มุ่งหน้าสู่ป่าเขาเขียว บรรยากาศในป่ายามค่ำคืนมันช่างวังเวงและน่าขนลุก เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะแปะก็ทำให้ใจหายวาบได้ ไอ้ทินเดินตัวลีบอยู่รั้งท้าย สวดมนต์ในใจไม่หยุด ส่วนไอ้เดชแม้จะพยายามทำเป็นตลก แต่เสียงหัวเราะของมันก็แห้งผากเต็มที มีเพียงไอ้เสือที่เดินนำหน้าอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเทวาลัยร้างที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นรูปทรงเดิม บรรยากาศรอบๆเย็นยะเยือกและเงียบสงัดผิดปกติ
เข้าไปดิวะ ยึกยักทำส้นตีนอะไร
ทั้งสามค่อยๆย่างเท้าเข้าไปข้างใน ฝุ่นหนาเตอะจับทุกอนู มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหลังคาที่พังลงมาเป็นลำๆ ส่องให้เห็นเทวรูปหินปูนที่ผุกร่อนจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม และตรงหน้าเทวรูปนั้นเอง มีตรีศูลทองเหลืองเก่าคร่ำปักอยู่บนแท่นหิน ด้ามจับของมันดำสนิท แต่สามง่ามของมันกลับสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวับวับอย่างน่าประหลาด
ลูกช้างมาเพื่อ แค่มาดูไม่ได้คิดจะลบหลู่ใดๆเลยจ้ะพ่อปู่
ปอดแหก
ไอเสือสบถแล้วเดินตรงไปที่แท่นหิน มันใช้สองมือจับด้ามตรีศูลแล้วออกแรงดึง เสียงตรีศูลเสียดสีกับหินดังน่าขนลุก ทันใดนั้น ลมที่ไหนไม่รู้พัดกรูเข้ามาในเทวาลัยอย่างรุนแรง จนตะเกียงของไอ้เดชกับไอ้ทินดับวูบ เหลือเพียงตะเกียงของไอ้เสือที่ยังส่องสว่างอยู่
เฮ้ย ลมเชี่ยอะไรวะ
เงียบปากมึงสิ ไอ้เชี่ยเดช
มันออกแรงดึงอีกครั้งจนสุดแรงเกิด ตรีศูลหลุดออกมาจากแท่นหิน จนไอเสือเซถอยหลังไปสองสามก้าว สิ้นเสียงนั้น ลมก็หยุดพัดกระทันหัน ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นระรัว
สำเร็จโว้ย ไป รีบออกจากที่นี่กัน
ทั้งสามรีบวิ่งออกจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต โดยที่ไม่รู้เลยว่า เงาดำทะมึนของเทวาลัยร้างกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ ราวกับดวงตาของปีศาจ กรรมเริ่มทำงานของมันอย่างเงียบเชียบ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ไอ้เสือเอาตรีศูลไปขายในเมืองได้เงินมาจำนวนหนึ่ง มันเอาเงินมาแบ่งให้เพื่อนสองคนตามสัญญา แล้วชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไป แต่ไม่ใช่ในทางที่ดี ไอ้เสือมันกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวขึ้นกว่าเดิม เงินที่ได้มามันเอาไปเล่นพนันจนหมดตัวในเวลาไม่กี่วัน จากนั้นมันก็เริ่มเห็นภาพหลอน มันมักจะเห็นเงาดำๆ รูปร่างสูงใหญ่ ถือตรีศูลยืนอยู่ตรงมุมมืดของห้องเสมอ ในตอนกลางคืน มันจะฝันว่าถูกตรีศูลไล่ทิ่มแทงจนสะดุ้งตื่นทุกคืน ร่างกายมันซูบผอม ดวงตาขวางคล้ำ จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังโมโหที่เสียพนันจนหมดตัว มันเกิดทะเลาะกับนักเลงอีกกลุ่มอย่างรุนแรง และถูกแทงสวนเข้าที่ท้องด้วยเศษขวดแตก เลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุด มันตายตาเหลือกอยู่ข้างบ่อนไก่ สิ้นชื่อเสือแห่งบางสะพาน สภาพศพของมันมีแผลฉกรรจ์สามแผลเรียงกันที่หน้าท้องเหมือนรอยตรีศูล ไอ้เดช เงินที่ได้มามันเอาไปกินเหล้าเมายาไม่กลับบ้านกลับช่อง เมียของมันทนไม่ไหวจึงหอบลูกหนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่อื่น ไอ้เดชไม่สลด มันยังคงใช้ชีวิตเสเพต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังพูดจาหยอกล้อคนอื่นอย่างสนุกปาก มันก็เกิดสำลักเหล้าอย่างรุนแรง จนหน้าดำหน้าเขียว ล้มลงไปชักดิ้นชักงอ นับแต่นั้นมา มันก็กลายเป็นคนพูดไม่ได้ ลิ้นแข็ง ขยับปากได้ แต่ไม่มีเสียงออกมา น้ำลายไหลยืดตลอดเวลา จากคนที่เคยปากดีมีชีวิตชีวา กลายเป็นเพียงคนใบ้ที่ทำตาปริบๆขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆ กรรมได้พรากสิ่งที่เป็นตัวตนของมัน นั่นคือปาก ส่วนไอ้ทิน ชะตากรรมของมันอาจจะดูดีที่สุดในสามคน แต่มันกลับทุกข์ทรมานที่สุด มันไม่ได้เจ็บป่วยหรือตาย แต่ทุกค่ำคืนที่ข่มตาหลับ มันจะฝันเห็นภาพวันที่เข้าไปในเทวาลัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิวอยู่ในหูตลอดเวลา มันกลายเป็นคนหวาดระแวง กลัวความมืด กลัวเสียงดัง ไม่กล้าสบตาใคร มันเอาเงินส่วนของมันทั้งหมดไปทำบุญถวายวัด แต่ความรู้สึกผิดบาปก็ไม่เคยจางหายไป มันกลายเป็นคนเสียสติอ่อนๆ เดินพึมพำคนเดียวไปทั่วหมู่บ้าน
กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ ยกโทษให้กูเถอะพ่อปู่
ณแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนเรือนร้างของไอ้เดชยังคงมีชายชราผมขาวคนหนึ่ง นั่งเล่านิทานเรื่องนี้ให้เด็กๆฟังอยู่เสมอ เขาก็คือตาสังคนเดิม ชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเผลอเล่าเรื่องสมบัติในเทวาลัยให้ไอ้เสือฟังในวงเล่า แกมักจะจบเรื่องเล่าด้วยประโยคเดิมๆเสมอ
จำไว้นะพวกเอ็ง ของบางอย่างมันมีเจ้าของ ยิ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้ว ยิ่งแตะต้องไม่ได้ บาปกรรมน่ะ มันไม่ได้มาไวเหมือนฟ้าผ่า แต่มันจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาในชีวิตของเอ็งเหมือนเถาวัลย์รัดจนเอ็งหายใจไม่ออก ช้าหรือเร็วก็ต้องชดใช้กันทุกคน